สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้นะครับสำหรับนะครับท่านใดที่ไม่สะดวกในการติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ก็มีทางเลือกนึงนะครับทาง Facebook นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับนะครับก็มีวิดีโอให้ดูเหมือนกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านที่หารถตอนเดียวนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้รถมาสองคันนะครับเป็นตอนเดียวระหว่างนิสสันกับตัวโตโยต้านะครับโตโยต้า ก็เป็นไทเกอร์ตอนเดียวเหมือนกันนะครับ จะมาขายตามสภาพก่อนนะครับเนื่องจากอู่สีนะครับ รถเยอะนะครับ ใช้เวลาทำสีนานนะครับถ้าท่านใดที่เคยติดตามผมนะครับ ตัวเจ้ามิตซูตอนเดียวนะครับสตาร์ด้านะครับ ตั้งแต่ลงนะครับตั้งแต่นู่นนะครับเดือนกว่าแล้วนะครับยังไม่เสร็จเลยนะครับก็เลยเอาขายก่อนเผื่อเอาไปใช้ตามสภาพนะครับหรือว่าเอาไปเก็บงานเองนะครับ ตัวนี้นะครับ Nissan Frontier นะครับเป็น Frontier นะครับปีสองห้าสี่หกนะครับหรือว่า อ่าปีสองพันสามนั่นเองนะครับคันนี้เครื่อง ที ดี สองเจ็ด นะครับ นะครับ ที ดี สองเจ็ด เป็นเครื่อง สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับดีเซลนะครับสภาพมาดูภายนอกนะครับผมนะครับ นะครับ ได้บางนะครับบางจุดบางบางจุดมีหนาบ้างนะครับนี่ยางนะครับ ยางดีนะครับคันนี้เป็นยางอ่าประมาณปี สองพันสิบหก ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับเป็นของบิสโตนนะครับดูดอกยังลึกอยู่นะครับเหลือประมาณ สี่ห้า สี่ห้า มิลนะครับโทษทีนะครับตัวนี้นะครับนี่พามาดูก็จะมีสีแตกพวกนี้นะครับรถสภาพตอนเดียวเอาไปใช้งานนะครับเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับมีบูทตกนิดนึงนะครับนิสสันนะครับประตูมันหนักมากนะครับอันนี้ทุกคันเลยนะครับ แต่ถ้ารถเก็บสภาพแล้วนะครับมันก็ต้องเปลี่ยนบูทนะครับนี่เดิมๆนะครับคันนี้เดิมๆนะครับดูเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ อาจจะดูยากนะครับอันนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ เราต้องเข้าใจนะครับรถแต่ละรุ่นนะครับยางขอบยางไม่เหมือนกันนะครับฝ้านะครับรถรุ่นใหม่จะเป็น ฝ้าแข็งนะครับตัวนี้จะเป็นดึงหนังนะครับเขาดึงหนังนะครับรถรุ่นเก่าจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เบาะนะครับเป็นเบาะเดิมโรงงานนะครับมีฉีกขาดตรงนี้นะครับพวงมาลัยมีการชำรุดนะครับใช้งานไปแล้วนะครับแอร์เย็นนะครับคันนี้คันนี้แอร์เย็นแผงประตูมีผ้ากำมะหยี่ฝั่งนี้ยังเหลือนะครับแต่ว่าก็ตามสภาพมันเลยนะครับ ก็มีตรงนี้นะครับที่มีรอยเชื่อมนะครับ เปิดเข้าเปิดออกนะครับมันก็กระแทกนะครับแต่ว่าเขาทำไม่สวยนิดนึงนะครับจริงๆนะครับมันมันชอบแตกนะครับนิสสันประตูมันหนักพอกระแทกเข้าไปนะครับมันจะโยกและแตกนะครับแต่นะครับไม่ใช่รถชนเข้ามานะครับ อ่าเดี๋ยวเราพาดูสภาพนะครับ อ้อมไปด้านข้างนะครับนี่นะครับ ชัดซีนะครับไม่ต้องห่วงทั้งสองคันนี้ชัดซีดีไม่ใช่ดามนะครับนี่ ที่เห็นแผ่นเหล็กอยู่นี้เป็นของ Nissan Frontier จะมีเหล็กแบบนี้นะครับที่เขาเสริมมานะครับนี่ นะครับไม่ใช่ไม่ใช่เเสริมนะครับได้กระทะผ่าด้วยนะครับ สีสันต้องไปเก็บรอบคันนะครับผมนะครับ ต้องไปเก็บรอบคันนะครับนี่ท้ายสวยๆนะครับไม่ได้บรรทุกน้ำของเค็มนะครับ นะครับไม่ใช่รถบรรทุกน้ำแข็งนะครับเป็นรถใช้งานอ่าจริงๆผมก็ไม่รู้รายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนื่องจากมันเป็นรถตีเทิร์นโชว์รูมนะครับเราไม่ได้คุยกับผู้จัดการนะครับ นี่นะครับให้ดูนะครับก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ ตำหนิตรงนี้นะครับ นะครับแต่รอนกระบะจุดอื่นสวยนะครับท้ายสวยนะครับ นี่นะครับดูฝั่งนี้นะครับ อ่าชัดทรงชัดซีสวยนะครับผมเราจะไปเร็วนิดนึงแล้วก็มีนี่ครับนิดนึงนะครับแต่ยังไม่ทะลุฝั่งนั้นสวยนะครับถือว่ากระบะยังโอเคนะครับไม่ได้ขี้เหร่นะครับ นะครับคันนี้นะครับเดี๋ยวพาชมสภาพนะครับรอใจเย็นแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวบอกราคานะครับถ้าดูรถสภาพไม่จบนะครับ ราคามันก็ บอกไปลูกค้าก็ยังตัดสินใจพลาดนะครับมันต้องดูสภาพก่อนนะครับให้เรียบร้อยนะครับเราค่อยมาคุยราคากันนะครับ ตัวนี้ใส่ยากนะครับ นิสสันแทบไม่อยากดึงออกนะครับมันใส่ยาก มันต้องค่อยๆใส่นะครับ อ่านี่ครับ คอนโซลสวยนะครับคันนี้ถือว่าคอนโซลสวยไม่แตกลายงานนะครับแผงประตูฝั่งนี้ยังโอเคนะครับ นะครับฝั่งนี้ประตูไม่ตกนะครับบูทยังดีอยู่นะครับมีบุบนะครับนี่ครับบุ ต้องไปทำสีนะครับต้องไปให้ช่างเขาดูดออกนะครับ นะครับ ส่วนภาษีนะครับคันนี้ที่กันยาหกห้านะครับอีกหลายเดือนอยู่นะครับ นะครับ นี่มาดูนะครับมีไฟตัดหมอกหายไปเหลือฝั่งนึงนะครับกันชนรถตีเก็บสีรอบคันนะครับเอาสวยนะครับ อ่านี่ภายในนะครับ ให้ดูภายในนะครับ นะครับนี่นะครับ แก้มเดิมๆนะครับฝั่งนี้ไม่มีขยับนะครับ นะฮะฝากระโปรงเดิมนะครับไม่ขยับฝั่งนี้แต่มีขันน็อตเหมือนรอยขันปรับข้างนี้นะครับสงสัยรถคงมีเบียดเล็กน้อยนะครับทำให้ฝากระโปรงเคลื่อนนะครับ แก้มฝั่งนี้เดิมๆนะครับน็อตไม่ขยับคานหน้าเดิมๆนะครับนี่ดูเลขคานนะครับมีเชือกด้วยนะครับแถมเชือกลูกค้าทำไปนะครับอันนี้เราไปแก้นะครับ ซื้อกิ๊บใหม่ใส่นะครับนี่คานเดิม นะครับเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ นะครับเครื่อง ที ดี สองเจ็ด นะครับ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี เป็นดีเซลนะครับผมนะครับไม่ใช่เครื่องเบนซินนะครับไม่มี power นะครับตัวนี้ no power แต่ว่าไม่หนักนะครับ ไม่หนักไม่หนักนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ได้แอร์เย็นด้วยนะครับฟังเสียงเครื่องยนต์สักหน่อยนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาสรุปราคานะครับผม นะ อันไหนเกียร์ว่างเนาะเดี๋ยวผมขอใส่กันนะครับเดี๋ยวมัน พลาดนะครับ อ่านี่ครับ เสียงเพาะเลยคันนี้นะครับเสียงเครื่องเพาะมากนะครับ นะครับ เสียงเครื่องเพาะๆเลยนะครับ ครับ นี่นะครับเสียงเครื่องยนต์ดูกำลังอัดนะครับไม่ไอนะครับ หม้อน้ำนะครับ วิ่งทางไกลสบายแน่นอนนะครับนี่น้ำวนนะครับ อันนี้มันจะกระชอกเพราะว่ามันดันเร็วนะครับมันไปเร็วปั๊มปั๊มของนิสสันนะครับ ปั๊มของเขาเร็วแรงมากนะครับผม นะครับระบายความร้อนได้เร็วมากนะครับความร้อนไม่ค่อยมีปัญหานะครับสำหรับนิสสันเพจนะครับเขาจะอยู่ตรงนั้นเห็นไหมครับอย่าลืมนะครับซื้อนิสสันถ้าไม่มีเพจนะครับจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับเผื่อเราได้เข้าธนาคารนะครับ แอร์ระบบทุกอย่างปกตินะครับ คันนี้นะครับปีสองห้าสี่หกนะครับเปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านใดที่หารถใช้งานนะครับ คุ้มๆนะครับรถไม่ถึงแสนนะครับนะครับหายากนะครับเดี๋ยวนี้นะครับสนใจโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับ สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้านะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สี่นะครับ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่งอยากดูรถตัวจริงนะครับ ท่านมาที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อ่ามาชมอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้เป็น tiger D โฟร์ ดี นะครับเป็นตัวแรกปีสองห้าสี่ห้านะครับที่เป็น common rail นะครับ นะครับเป็นเครื่อง common rail นะครับ นะครับสภาพดูชัดสีนะครับผิวพรรณต้องทำสีทั้งคันนะครับ นี่นะครับอาจจะล้างยังไม่สวยนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะ ปรับปรุงสภาพอีกรอบนะครับแต่ความเดิมเดิมนะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับ เป็นเปลือกเดิมนะครับแต่สีต้องไปทำนะครับมันไม่สวยมันซีดหมดทั้งคันเลยคันนี้นะครับ มีพวงมาลัยนะครับที่ชำรุดนะครับฉีกขาดไปนะครับมีเบาะตรงนี้นิดนึงนอกนั้นสวยนะครับ นะครับเดี๋ยวดูดฝุ่นทำความสะอาดนะครับดูความเดิม นะครับ เห็นไหมครับความเดิมนะครับไม่คว่ำนะครับ นะครับ รถโอเคเลยนะครับผมนะครับ คันนี้นะครับก็ไม่ถึงแสนนะครับผมนะครับยางดีนะครับยางดีทั้งคู่เป็นรถเจ้าของเดียวกันนะครับผมนะครับ นะครับดูห้องเครื่องนะครับเดี๋ยว คันนี้ นะครับเครื่องดีนะครับนี่แต่เข็บเดิมๆนะครับเพจเดิมนะครับ แก้มฝั่งนี้เคยทำสีนะครับถอดดูมันจะเป็นสีออกบอลๆนะครับคานหน้าเดิมนะครับมีมีเบียดนิดนิดหน่อยนะครับที่ทำสีนะครับแต่คานตัวนี้มันคานเดิมเลขคานอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับนี่นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับ ปีสองห้าสี่ห้านะครับหรือว่าปีสองพันสองนั่นเองนะครับ ดูฝั่งนี้รถต้องทำสีทั้งหมดนะครับ ภาษีอยู่ที่หกสิบห้าเมษายนนะครับ นะครับ นี่นะครับคันนี้นะครับ ภายในนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานนะครับจะเอาไปเช็ดทำความสะอาดนะครับมีแม็กไลเนอร์ด้วยฝาท้ายไม่สวยนะครับต้องเก็บงานสีทั้งคันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ปีสองห้าสี่ห้านะครับเปิดราคาอยู่ที่นะครับ อ่า แสนเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนเก้าพันบาทนะครับก็เอาไปเก็บงานสีได้เองนะครับนะครับถ้าเป็นรถเก็บงานเสร็จนะครับผมเอาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสภาพนี้นะครับ นะครับถ้าเป็นสภาพนี้ก็คือ หนึ่งแสนเก้าพัน ต่อรองกันมาได้นะครับสภาพต้องไปเก็บงานสีนะครับท่านใดที่หารถใช้งานนะครับเอาไปติดดัมหรือว่าจะเอาไป นะครับใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับหรือว่าบรรทุกวิ่งของนะครับได้หมดนะครับ นะครับเล่มรอประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับเขานัดวันพุธหน้านะครับ นะครับนี่ครับเสียงเครื่องเพราะๆนะครับได้ยินเสียงไหมครับ นี่นะครับเครื่องเพาะนะครับสีสันไม่สวยเฉยๆนะครับรถ อย่างอื่นชัดทรงชัดซีสวยดีนะครับไม่มีปัญหานะครับ คันนี้ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทท่านใดที่หาใช้งานอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน อ่านะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ